เนี่ย ทำไมคะเนี่ยทำอะไรคะ ทำอะไรเนี่ยหอมมามีเยอะๆ แดดดี้ห่วงมามีแล้วเนี่ยโอ้ยดูดิเนี่ยโอ้โห โอ้ยอะไรทำอะไรคะเนี่ย อือหืออือหือทำอะไรคะเนี่ย ทำอะไรคะ ทำอะไร โอ้โหทำอะไรคะเนี่ย โอ้โหทำอะไรคะเนี่ย เอาหอมมามีทำอะไรคะเนี่ย ทำอะไรคะ ทำอะไรคะบอกมามีก่อนไม่เอาไม่เอาไม่ไปจุ๊บมามีโอ๊ยไปจุ๊บตรงนั้นมามีได้ยังไงเนี่ย ทำอะไร
จุ๊บเท้าหมี
จุ๊บทำไมบอกจุ๊บมามีทำไม
ก็หมามีหอมอ่ะ
มามีหอมเหรอโอ้โห โอ้หน้ามามีเป็นสิวแน่เลยเนี่ย ปากมันแต่ช็อกโกแลตเนี่ย ช็อกโกแลตไหม
หอม
โอ้โอ้ยมีแต่แยมสตรอเบอรี่ไหมโอ้ย อ้วนตึงกินหนึ่งบึกอื้ออ้วนตึงกินหนึ่งบึกอื้ออ้วนตึงกินหนึ่งบึกอื้อ อ้วนตึงกินหนึ่งบึกอื้อ She not see the camera again. อะไรเนี่ย อะไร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  มันดื้อไหม ถ้าดื้อมามีไม่ให้ไปนอนด้วยนะดื้อไหมคะ โอ้ดื้อไหมดื้อไหมบอกมามีก่อน
ไม่ดื้อ
ไม่ดื้อ ไม่ดื้อต้องเป็นยังไงไม่ดื้อต้องเป็นยังไงบอกมามีดิ
ต้องเป็นจุ๊บหมามิ
ไม่ดื้อต้องเป็นยังไงถึงจะได้นอนข้างบนกับมามี daddy บอกดิ
ต้องจุ๊บหมามิ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ถ้าไม่ดื้อต้องเป็นยังไงถึงจะได้ไปนอนข้างบนบอกมามีดิ
ห้ามดื้อห้ามซน
แล้วอะไรอีกคะ
อย่าร้อง
อะไรอีกคะ
อย่าดื้ออย่าซน
อะไรอีกคะ
อย่าเสียงดังรบกวนแดดดี้หมามี
แล้วอะไรอีกคะ
ไม่มีผัด
ปิดไฟเลยแม่จะรีบซื้อทุเรียนเนี่ย
อุ๊ย อะไรคะเนี่ย เอาอะไรคะเนี่ย เอาอะไรคะเนี่ย โอ้ยอะไรคะเนี่ย เขินไหมเนี่ยเขินไหม
ถามดูว่ามีรักอีหล่าบ่
โอ้ยเขินไหมเนี่ยเขินไหมเนี่ย
ฮะ
โอ้ยเหม็นช็อกโกแลตโอ้ยเหม็นเหม็นโอ้ยเหม็นเหม็นเหม็นช็อกโกแลตโอ้ย
มามีก็เป็นจิ๋วทนแล้ว
โอ้ยหน้ามันมีเป็นสิวแล้วเนี่ยมีแต่ช็อกโกแลตเต็มหน้าแล้วเนี่ย อุ้ยหน้ามันมียุบแล้วเนี่ยโอ้ยมีแต่น้ำลายอุ้ย อะไรเนี่ย วันตื้อกินหนึ่งมืออือเอ้ย วันตื้อกินหนึ่งมืออือไหม
ไม่ว่าตึง
วันตื้อกินหนึ่งมืออือไหม
ไม่ว่าตึงกินหนึ่งบักอือ
โอ้มันมีไปกินข้าวยังไม่ได้แปรงฟันเลยวันตื้อกินหนึ่งมืออือไหม วันตื้อกินหนึ่งมืออือไหมคะ
ไม่กินหนึ่งบักอือ